เริ่มต้นวันนี้ดีกว่ารอวันพรุ่งนี้ ตอนที่ 1 ความจริงของการรอคอย 1. ประเด็นหลัก หลายคนมักรอ วันพรุ่งนี้ เพื่อเริ่มทำสิ่งที่ดีเช่นการเปลี่ยนชีวิตเริ่มออกกำลังกายเรียนรู้ทักษะใหม่หรือแม้กระทั่งการทำความดีแต่ในความเป็นจริงวันพรุ่งนี้ไม่เคยรับประกันว่าเราจะมีโอกาสเสมอไปการรอคอยเพียงอย่างเดียวทำให้เวลาผ่านไปโดยไม่เกิดการเปลี่ยนแปลง สรุปประเด็น การรอวันพรุ่งนี้การสูญเสียโอกาส วันนี้คือวันที่เรามีอยู่แน่นอนและควรใช้ให้เต็มค่า 2. ตัวอย่างเชิงชีวิตจริง ลองจินตนาการถึงคนที่อยากเริ่มออกกำลังกายแต่ทุกครั้งก็พูดว่าเดี๋ยวเริ่มพรุ่งนี้ผลคือวันแล้ววันเล่าผ่านไปโดยไม่ได้ลงมือทำและเมื่อเวลาผ่านไปเขาอาจสูญเสียโอกาสที่จะมีสุขภาพที่ดีตั้งแต่วันนี้ ในทางตรงกันข้ามคนที่เริ่มวันนี้แม้เริ่มเพียงเล็กน้อยเช่นเดินวันละ10 นาทีหรือทำท่าออกกำลังกายง่ายๆจะเริ่มสร้างนิสัยและเห็นผลลัพธ์อย่างค่อยเป็นค่อยไป ข้อคิด การเริ่มทันทีแม้เพียงเล็กน้อยดีกว่ารอวันพรุ่งนี้ที่ไม่แน่นอน 3. แนวคิดจากธรรมะ พระพุทธองค์สอนให้เราตระหนักถึงปัจจุบันและใช้เวลาอย่างมีคุณค่าเพราะชีวิตเกิดขึ้นในทุกขณะปัจจุบันการลงมือทำในวันนี้คือการสร้างเหตุแห่งความสำเร็จและความสุข สติปัฏฐานการมีสติรู้ตัวในทุกสิ่งที่ทำคุณค่าของปัจจุบันทุกการกระทำวันนี้มีผลต่ออนาคต ข้อคิดสำคัญ อย่าปล่อยให้เวลาที่มีค่าไหลผ่านมือไปโดยไม่ทำอะไร 4. วิธีปฏิบัติ 1. ตระหนักถึงปัจจุบัน ทุกครั้งที่คิดจะผัดวันลองถามตัวเองว่าวันนี้ฉันทำอะไรเพื่อชีวิตที่ดีกว่า 2. เริ่มจากสิ่งเล็กๆทำสิ่งง่ายๆที่ทำได้ทันทีเช่นลุกขึ้นเดิน5 นาทีเขียนเป้าหมายเล็กๆของวัน 3. จดบันทึกความก้าวหน้าเพื่อเห็นคุณค่าของการเริ่มวันนี้ 5. ข้อคิดเชิงสร้างแรงบันดาลใจ การรอคอยคือความสะดวกสบายชั่วคราวแต่ไม่สร้างผลลัพธ์ การเริ่มวันนี้แม้เพียงก้าวเล็กๆทำให้ใจมั่นคงและเป็นแรงผลักดันต่อเนื่อง ความสำเร็จเกิดจากการลงมือทำไม่ใช่การรอคอย สรุปตอนที่ 1 การรอวันพรุ่งนี้เป็นการเสียโอกาสที่มีค่าปัจจุบันนี้คือวันที่เรามีอยู่แน่นอนการเริ่มทำวันนี้แม้เพียงเล็กน้อยจะนำไปสู่ความเปลี่ยนแปลงและความสำเร็จ ได้ครับมาต่อตอนที่ 2 ทำไมเรามักรอวันพรุ่งนี้อย่างละเอียดเหมาะสำหรับบรรยายธรรมะหรือใช้เป็นบทความสร้างแรงบันดาลใจ ตอนที่2ทำไมเรามักรอวันพรุ่งนี้ 1. ประเด็นหลัก หลายคนรู้ดีว่าควรเริ่มลงมือทำแต่กลับเลื่อนวันพรุ่งนี้ไปเรื่อยๆปัญหานี้เกิดจากความกลัวและความไม่มั่นใจเช่นกลัวล้มเหลวกลัวเหนื่อยหรือกลัวไม่พร้อมทำให้เราหลีกเลี่ยงการกระทำที่สำคัญการรอคอยจึงกลายเป็นวิธีหลบความไม่สบายใจ สรุปประเด็น การรอคอยกลยุทธ์หลบความกลัว ความกลัวมักทำให้เราไม่เริ่มทำสิ่งที่ดีต่อชีวิต 2. ตัวอย่างเชิงชีวิตจริง 1. คนที่อยากเริ่มธุรกิจแต่รอมีเงินมากพอผลคือเงินที่เก็บไว้ก็ไม่เคยพอเพราะเขายังไม่กล้าลงมือ 2. คนที่อยากอ่านหนังสือพัฒนาตัวเอง แต่บอกว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้เริ่มแต่วันแล้ววันเล่าก็ยังไม่ได้เริ่ม 3. นักเรียนที่อยากทำโครงงานใหญ่แต่รอพร้อมที่สุดจนหมดเวลาส่ง ข้อคิด การรอคอยเพราะกลัวไม่พร้อมทำให้โอกาสสูญไป การลงมือแม้ไม่พร้อมที่สุดย่อมดีกว่าการรอคอยอย่างไม่สิ้นสุด 3. แนวคิดจากธรรมะ ในหลักธรรมพระพุทธองค์สอนให้เราตระหนักว่าความกลัวและความลังเลเกิดจากจิตที่ไม่สงบ ความกลัวอัตตาและความยึดมั่นในตัวเองทำให้เราไม่กล้าลงมือ การลงมือทำการใช้สติและปัญญาเพื่อตัดวงจรความกลัว ข้อคิดสำคัญ อย่าปล่อยใจถูกความกลัวครอบงำใช้ปัจจุบันเป็นจุดเริ่มต้น 4. วิธีปฏิบัติ 1. สังเกตความกลัวของตัวเอง ลองถามใจว่าฉันกลัวอะไรทำไมถึงไม่เริ่ม 2. แบ่งงานเป็นขั้นเล็กๆ สิ่งใหญ่ที่ทำให้กลัวสามารถเริ่มจากขั้นง่ายๆ เช่นอ่านบทแรกของหนังสือ เดินรอบบ้าน10 นาที 3. ใช้สติย้ำตัวเอง ทุกครั้งที่คิดจะผัดวันให้เตือนใจว่าวันนี้คือโอกาสเดียวที่ฉันมี 5. ข้อคิดเชิงสร้างแรงบันดาลใจ ความกลัวทำให้เรายึดติดกับความสะดวกสบายชั่วคราวแต่ไม่ได้สร้างผลลัพธ์ การเผชิญหน้ากับความกลัวแม้เพียงเล็กน้อยทำให้ใจเข้มแข็งและมั่นคง การเริ่มทำวันนี้การฝึกใจให้ไม่ผัดวันประกันพรุ่ง สรุปตอนที่2เรามักรอวันพรุ่งนี้เพราะกลัวล้มเหลวหรือไม่พร้อมแต่ความกลัวไม่เคยสร้างความสำเร็จการเริ่มทำวันนี้แม้ไม่สมบูรณ์แบบจะช่วยฝึกใจและนำไปสู่การเปลี่ยนแปลง เข้าใจครับเรามาต่อตอนที่3พลังของการเริ่มต้นโดยไม่ใส่เลขหน้าข้อจะเขียนให้ลื่นไหลสำหรับบรรยายธรรมะ ตอนที่3พลังของการเริ่มต้น การเริ่มต้นนะเพียงเล็กน้อยมีพลังมหาศาลคนส่วนใหญ่มักรอทำสิ่งใหญ่โตแต่ความจริงคือการลงมือทำทันทีแม้เพียงเล็กน้อยจะสร้างแรงผลักดันต่อเนื่องในชีวิตเช่นการอ่านหนังสือวันละหน้าการออกกำลังกายวันละ15นาทีหรือการทำความดีเล็กๆการกระทำเล็กๆสะสมไปเรื่อยๆจะกลายเป็นผลลัพธ์ใหญ่ในอนาคต ตัวอย่างเชิงชีวิตจริงเช่นคนที่อยากเรียนภาษาใหม่แต่ไม่มีเวลามากเขาเริ่มจากวันละ5นาทีในการเรียนรู้คำศัพท์วันแล้ววันเล่าเวลาสั้นๆเหล่านี้สะสมจนทำให้เขามีความสามารถและมั่นใจในที่สุดการเริ่มต้นเล็กๆจึงเป็นเหมือนการวางก้อนอิฐก้อนแรกสำหรับอาคารใหญ่ ในแนวคิดธรรมการเริ่มต้นวันนี้สะท้อนหลักของการสร้างเหตุปัจจุบันทุกการกระทำที่ทำอย่างมีสติเป็นการสร้างเหตุให้เกิดผลดีในอนาคตการลงมือทำไม่จำเป็นต้องรอความพร้อมที่สุดเพราะจิตใจที่ตั้งมั่นและสติเต็มเปี่ยมคือสิ่งที่จะช่วยให้เราสร้างสิ่งดีได้ เพื่อปฏิบัติจริงสามารถเริ่มจากสิ่งง่ายๆที่ทำได้ทันทีเช่นการจัดตารางวันละ5นาทีเพื่อทำสิ่งที่อยากทำการจดเป้าหมายเล็กๆของวันหรือการฝึกนิสัยดีๆเช่นการให้กำลังใจผู้อื่นทุกสิ่งเล็กๆเหล่านี้จะสะสมเป็นแรงผลักดันและสร้างความมั่นใจ ข้อคิดเชิงแรงบันดาลใจคือการเริ่มวันนี้แม้เพียงเล็กน้อยดีกว่ารอทำครั้งใหญ่ในอนาคตการลงมือทำสร้างความมั่นใจวงจรบวกและความรู้สึกว่าชีวิตมีคุณค่า สรุปใจความคือพลังของการเริ่มต้นอยู่ที่การลงมือทำทันทีแม้เพียงก้าวเล็กๆสิ่งเหล่านี้สะสมจนสร้างผลลัพธ์ใหญ่ในชีวิตและใจของเรา ขอบคุณครับเรามาต่อตอนที่ 4อย่าให้ความสมบูรณ์แบบขัดขวางการเริ่มต้นแบบละเอียดเหมาะสำหรับบรรยายธรรมะ ตอนที่ 4อย่าให้ความสมบูรณ์แบบขัดขวางการเริ่มต้น หลายคนไม่เริ่มทำสิ่งที่ดีเพราะรอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบที่สุดเช่นรอให้มีเวลามากพอรอให้มีความรู้มากพอหรือรอให้สถานการณ์พร้อมที่สุดแต่ความจริงคือไม่มีใครพร้อมสมบูรณ์แบบในทุกด้านการรอเพียงเพื่อความพร้อมที่สุดมักทำให้เราเสียเวลาและพลาดโอกาสดีๆตัวอย่างชีวิตจริงเช่นคนที่อยากเขียนหนังสือแต่คิดว่าต้องรอจนไอเดียสมบูรณ์แบบผลคือหลายปีผ่านไปโดยไม่มีผลงานออกมาหรือคนที่อยากเริ่มออกกำลังกายแต่บอกตัวเองว่าต้องซื้ออุปกรณ์ครบหมดก่อนจนเวลาเสียไปโดยไม่เคยเริ่ม ในแนวคิดธรรมการยึดติดกับความสมบูรณ์แบบคือสิ่งที่ทำให้จิตไม่สงบความสมบูรณ์แบบเป็นสิ่งที่เกิดจากความคิดไม่ใช่ความเป็นจริงทุกการกระทำที่ตั้งใจทำด้วยใจดีคือสิ่งที่มีคุณค่าแม้จะไม่สมบูรณ์แบบ เพื่อปฏิบัติจริงสามารถเริ่มจากสิ่งเล็กๆโดยไม่ต้องรอให้พร้อมที่สุดเช่นเริ่มอ่านหนังสือจากบทแรกเริ่มทำความดีจากเรื่องเล็กๆหรือเริ่มออกกำลังกายจากท่าง่ายๆการทำทันทีจะช่วยให้เกิดแรงผลักดันและลดความกลัว ข้อคิดเชิงแรงบันดาลใจคือการรอความสมบูรณ์แบบมักทำให้พลาดโอกาสการเริ่มทำแม้ไม่พร้อมที่สุดเป็นการฝึกใจและสร้างความมั่นใจการลงมือทำวันนี้มีค่ามากกว่าการรอวันพรุ่งนี้ที่ไม่แน่นอน สรุปใจความคืออย่าให้ความสมบูรณ์แบบขัดขวางการเริ่มต้นแม้ทำเพียงเล็กน้อยก็มีคุณค่าการลงมือทำวันนี้คือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จและความสุข ได้ครับมาต่อตอนที่ 5 การลงมือทำสร้างความมั่นใจแบบละเอียดสำหรับบรรยายธรรมะ ตอนที่ 5 การลงมือทำสร้างความมั่นใจ หลายคนขาดความมั่นใจเพราะคิดว่าไม่พร้อมหรือกลัวล้มเหลวแต่ความจริงคือความมั่นใจเกิดจากการลงมือทำไม่ใช่จากการคิดหรือรอให้พร้อมทุกครั้งที่เราลงมือทำแม้เพียงเล็กน้อยเราจะเริ่มเห็นว่าเราสามารถทำได้สิ่งนี้จะสร้างแรงใจและความเชื่อมั่นในตัวเอง ตัวอย่างเชิงชีวิตจริงเช่นคนที่อยากเรียนภาษาใหม่แต่เริ่มจากการพูดคำง่ายๆกับเพื่อนวันแรกอาจรู้สึกเขินหรือพูดไม่ถูกแต่เมื่อทำต่อเนื่องความมั่นใจเกิดขึ้นทีละน้อยจนสามารถสื่อสารได้ดีขึ้นหรือคนที่อยากออกกำลังกายเริ่มจากเดินวันละ10 นาทีเมื่อทำได้สม่ำเสมอความมั่นใจจะเกิดขึ้นเองทำให้สามารถเพิ่มเวลาและความยากของการออกกำลังกายได้ ในแนวคิดธรรมการลงมือทำคือการฝึกจิตให้มั่นคงทุกการกระทำเป็นเหมือนการสร้างหลักฐานให้จิตแข็งแรงการเริ่มทำวันนี้แม้เพียงเล็กน้อยสะท้อนถึงการใช้สติและปัญญาเพื่อตัดวงจรความลังเลและความกลัว เพื่อปฏิบัติจริงลองเริ่มจากสิ่งที่ทำได้ทันทีและวัดผลความสำเร็จเล็กๆเช่นการทำความดีวันละหนึ่งอย่างการเรียนรู้ทักษะใหม่วันละเล็กน้อยหรือการออกกำลังกายวันละนาทีสิ่งเหล่านี้จะสะสมและสร้างความมั่นใจอย่างต่อเนื่อง ข้อคิดเชิงแรงบันดาลใจคือการลงมือทำคือกุญแจสำคัญสู่ความมั่นใจอย่ารอให้พร้อมที่สุดเพราะการทำจริงสอนให้เราเรียนรู้และเข้มแข็ง สรุปใจความคือการลงมือทำสร้างความมั่นใจได้จริงแม้เพียงก้าวเล็กๆก็ทำให้เราเห็นศักยภาพของตัวเองการเริ่มทำวันนี้คือการฝึกใจให้มั่นคงและพร้อมต่อการเปลี่ยนแปลง ได้ครับมาต่อตอนที่ 6 การวางแผนแต่ไม่รอคอยแบบละเอียดสำหรับบรรยายธรรมะ ตอนที่ 6 การวางแผนแต่ไม่รอคอย การวางแผนชีวิตและตั้งเป้าหมายเป็นสิ่งสำคัญแต่หลายคนใช้การวางแผนเป็นข้ออ้างในการเลื่อนการลงมือทำพูดง่ายๆคือรอให้แผนสมบูรณ์ก่อนค่อยเริ่มแต่ความจริงคือแผนที่ดีที่สุดก็ไม่มีค่าหากเราไม่เริ่มทำวันนี้ ตัวอย่างเชิงชีวิตจริงเช่นคนที่อยากเริ่มทำธุรกิจเขาวางแผนหลายเดือนแต่ยังไม่เริ่มเพราะกลัวผิดพลาดคนอีกคนที่เริ่มทำทันทีแม้มีแผนไม่สมบูรณ์แก้ไขไปทีละขั้นตอนกลับประสบความสำเร็จเร็วกว่าการเริ่มทำก่อนช่วยให้เราเรียนรู้และปรับปรุงได้จริง ในแนวคิดธรรมการวางแผนถือเป็นการเตรียมตัวด้วยปัญญาแต่การลงมือทำคือการนำสติและความตั้งใจไปปฏิบัติการผสมผสานทั้งสองอย่างคือการเตรียมพร้อมแต่ไม่ปล่อยให้ความลังเลขัดขวางการลงมือทำ เพื่อปฏิบัติจริงสามารถใช้หลักการดังนี้ วางแผนแต่กำหนดเวลาเริ่มทำทันทีเช่นตั้งเป้าว่าวันนี้จะทำขั้นแรก แบ่งเป้าหมายใหญ่เป็นขั้นเล็กๆทำทีละขั้นเพื่อไม่ให้รู้สึกท่วมท้น เรียนรู้และปรับปรุงแผนระหว่างทางไม่ต้องรอให้ทุกอย่างสมบูรณ์ก่อน ข้อคิดเชิงแรงบันดาลใจคือการวางแผนคือเครื่องมือแต่การลงมือทำคือหัวใจทุกสิ่งที่เริ่มทำวันนี้แม้เพียงเล็กน้อยจะสร้างแรงผลักดันและนำไปสู่ความสำเร็จ สรุปใจความคือการวางแผนมีค่าเมื่อใช้ร่วมกับการลงมือทำอย่ารอให้ทุกอย่างพร้อมที่สุดเริ่มวันนี้และปรับปรุงไปทีละขั้นจะทำให้เป้าหมายกลายเป็นความจริง ได้ครับมาต่อตอนที่ 7 เรียนรู้จากความล้มเหลวแบบละเอียดสำหรับบรรยายธรรมะ ตอนที่ 7 เรียนรู้จากความล้มเหลว หลายคนกลัวความล้มเหลวจนไม่กล้าเริ่มทำสิ่งใหม่แต่ความจริงคือความล้มเหลวเป็นครูที่ดีที่สุดทุกความผิดพลาดให้บทเรียนสำคัญที่จะช่วยให้เราเติบโตและปรับปรุงตัวเองการลงมือทำแล้วล้มเหลวจึงมีคุณค่ามากกว่าการไม่ลงมือทำเลย ตัวอย่างเชิงชีวิตจริงเช่นนักธุรกิจที่เริ่มทำธุรกิจครั้งแรกล้มเหลวแต่จากความผิดพลาดนั้นเขาได้เรียนรู้วิธีบริหารลูกค้าการจัดการต้นทุนและวิธีแก้ปัญหาจนธุรกิจครั้งถัดไปประสบความสำเร็จหรือคนที่พยายามลดน้ำหนักแต่เริ่มต้นแล้วไม่สำเร็จเขาได้เรียนรู้ว่าเวลาไหนควรกินอะไรและวิธีออกกำลังกายที่เหมาะสมทำให้ครั้งต่อไปทำได้สำเร็จ ในแนวคิดธรรมะความล้มเหลวสอนให้เราตระหนักและเข้าใจตนเองทุกความผิดพลาดเป็นบทเรียนและเป็นโอกาสให้จิตเข้มแข็งขึ้นการยึดติดกับความสมบูรณ์แบบหรือความสำเร็จอย่างเดียวจะทำให้เราไม่กล้าลงมือทำ เพื่อปฏิบัติจริงสามารถใช้หลักการดังนี้ มองความล้มเหลวเป็นบทเรียนแทนที่จะเป็นความผิดพลาด จดบันทึกข้อผิดพลาดและสิ่งที่ได้เรียนรู้เพื่อปรับปรุงตัวเอง ลงมือทำต่อไปแม้เคยล้มเหลวเพราะการเรียนรู้เกิดจากการลงมือทำ ข้อคิดเชิงแรงบันดาลใจคือความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบแต่เป็นบันไดที่จะนำไปสู่ความสำเร็จการกล้าลงมือแม้เสี่ยงล้มเหลวคือการสร้างจิตใจที่มั่นคงและแข็งแรง สรุปใจความคือการล้มเหลวเป็นครูที่มีค่าที่สุดการลงมือทำแม้จะล้มเหลวจะช่วยให้เราเรียนรู้ปรับปรุงและเติบโตความสำเร็จเกิดจากการเรียนรู้และความพยายามไม่ใช่การหลีกเลี่ยงความผิดพลาด ได้ครับมาต่อตอนที่ 8 พลังของความต่อเนื่องแบบละเอียดสำหรับบรรยายธรรมะ ตอนที่ 8 พลังของความต่อเนื่อง การลงมือทำสิ่งดีๆแม้เพียงเล็กน้อยแต่ทำอย่างต่อเนื่องมีพลังมหาศาลความต่อเนื่องทำให้สิ่งที่เคยยากกลายเป็นง่ายและทำให้ความสำเร็จสะสมเป็นผลลัพธ์ใหญ่ในระยะยาวความต่อเนื่องจึงเป็นหัวใจสำคัญของการเปลี่ยนแปลงชีวิต ตัวอย่างเชิงชีวิตจริงเช่นการออกกำลังกายเพียงวันละ10 นาทีทำต่อเนื่องทุกวันใน1 เดือนร่างกายเริ่มปรับตัวและเกิดสุขภาพที่ดีขึ้นการอ่านหนังสือวันละหน้าอ่านต่อเนื่องทุกวันในปีหนึ่งทำให้สามารถอ่านหนังสือได้หลายเล่มความต่อเนื่องสร้างความเชื่อมั่นและนิสัยที่มั่นคง ในแนวคิดธรรมการฝึกสติและความดีอย่างต่อเนื่องสะท้อนหลักของสมาธิและความภาคเพียรการทำความดีทุกวันแม้เพียงเล็กน้อยเป็นการสร้างรากฐานที่มั่นคงให้จิตใจแข็งแรงการลงมือทำต่อเนื่องช่วยให้ใจไม่หวั่นไหวกับอุปสรรคและความท้าทาย เพื่อปฏิบัติจริงสามารถเริ่มจากการทำสิ่งเล็กๆแต่ทำทุกวันเช่นการให้กำลังใจคนรอบข้างทุกวันการเขียนบันทึกความกตัญญูหรือการออกกำลังกายและเรียนรู้ทักษะใหม่ทุกวันสิ่งเหล่านี้จะสะสมและเปลี่ยนเป็นนิสัยที่มั่นคงและสร้างผลลัพธ์ใหญ่ ข้อคิดเชิงแรงบันดาลใจคือความสำเร็จไม่ได้เกิดจากการทำครั้งใหญ่เพียงครั้งเดียวแต่เกิดจากความต่อเนื่องการลงมือทำทุกวันแม้เพียงเล็กน้อยจะสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในระยะยาว สรุปใจความคือพลังของความต่อเนื่องอยู่ที่การทำทุกวันการทำสิ่งดีเล็กๆต่อเนื่องจะสะสมจนเกิดผลลัพธ์ใหญ่ทั้งในด้านชีวิตความรู้ความสุขและความมั่นคงของจิตใจ ได้ครับมาต่อตอนที่ 9 ใช้ปัจจุบันให้เกิดคุณค่าแบบละเอียดสำหรับบรรยายธรรมะ ตอนที่ 9 ใช้ปัจจุบันให้เกิดคุณค่า หลายคนมักกังวลกับอดีตหรือกังวลกับอนาคตจนลืมใช้เวลาปัจจุบันให้เกิดประโยชน์การใช้ปัจจุบันให้เกิดคุณค่าคือการทำสิ่งที่ดีมีประโยชน์และมีสติในทุกขณะจิตการใช้เวลาปัจจุบันอย่างชาญฉลาดจะนำไปสู่ความสุขและความสำเร็จในชีวิต ตัวอย่างเชิงชีวิตจริงเช่นคนที่ตั้งใจเรียนรู้ทักษะใหม่เขาเลือกใช้เวลาปัจจุบันวันละ15 นาทีในการเรียนรู้แม้เวลาสั้นๆแต่ต่อเนื่องหลายเดือนทำให้เขามีความชำนาญและมั่นใจการทำความดีเช่นช่วยเหลือผู้อื่นหรือทำงานที่มีคุณค่าในวันนี้แม้เพียงเล็กน้อยจะสะสมเป็นผลลัพธ์ใหญ่ในอนาคต ในแนวคิดธรรมการใช้ปัจจุบันให้เกิดคุณค่าคือการตื่นรู้และมีสติทุกการกระทำไม่ใช่แค่การทำเพื่ออนาคตแต่เพื่อให้ใจสงบและเต็มไปด้วยความหมายการตระหนักถึงปัจจุบันช่วยลดความวิตกกังวลและทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตมีคุณค่า เพื่อปฏิบัติจริงสามารถเริ่มจากสิ่งง่ายๆเช่นการให้ความสนใจกับสิ่งที่ทำอยู่ทำงานหรือเรียนรู้ด้วยสติการทำความดีเล็กๆทุกวันหรือการฝึกสังเกตความคิดและความรู้สึกของตัวเองการใช้ปัจจุบันอย่างเต็มที่จะทำให้ชีวิตมีความหมายและเต็มไปด้วยพลัง ข้อคิดเชิงแรงบันดาลใจคือชีวิตไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขอดีตหรือควบคุมอนาคตได้แต่เราสามารถใช้ปัจจุบันให้เกิดประโยชน์สูงสุดการลงมือทำวันนี้มีค่ามากกว่าการรอคอย สรุปใจความคือการใช้ปัจจุบันให้เกิดคุณค่าคือการทำสิ่งที่ดีมีประโยชน์และมีสติในทุกขณะจิตการทำวันนี้ให้ดีที่สุดเป็นรากฐานของความสุขและความสำเร็จในอนาคต ได้ครับมาต่อตอนที่ 10 ก้าวเล็กๆนำไปสู่ความยิ่งใหญ่แบบละเอียดสำหรับบรรยายธรรมะ ตอนที่ 10 ก้าวเล็กๆนำไปสู่ความยิ่งใหญ่ หลายคนคิดว่าความสำเร็จต้องเริ่มด้วยการทำสิ่งใหญ่โต แต่ความจริงคือความสำเร็จเริ่มจากก้าวเล็กๆ ทุกความพยายามเล็กๆ แม้ดูเหมือนไม่สำคัญจะสะสมจนกลายเป็นผลลัพธ์ใหญ่ในอนาคตก้าวเล็กๆ คือพลังของความต่อเนื่องและการลงมือทำ ตัวอย่างเชิงชีวิตจริงเช่นนักเขียนที่เริ่มเขียนวันละหนึ่งย่อหน้าต่อเนื่องหลายปีกลายเป็นหนังสือเล่มยาวและได้รับการตีพิมพ์หรือคนที่เริ่มออมเงินวันละเล็กๆแม้เพียง10 บาทต่อวันสะสมหลายปีจนมีเงินเก็บจำนวนมากก้าวเล็กๆสะสมเป็นพลังมหาศาล ในแนวคิดธรรมะก้าวเล็กๆสะท้อนหลักของความเพียรและสติการทำดีเล็กๆทุกวันเช่นการให้กำลังใจผู้อื่นการฝึกจิตให้อดทนหรือการทำความดีทางใจเป็นรากฐานของความสุขและความสำเร็จทางจิตใจการไม่ประมาทในสิ่งเล็กทำให้เราเติบโตอย่างมั่นคง เพื่อปฏิบัติจริงสามารถเริ่มจากสิ่งง่ายๆที่ทำได้ทุกวันเช่น เขียนบันทึกความกตัญญูวันละ1ข้อ ออกกำลังกายหรือฝึกสมาธิวันละไม่กี่นาที ทำความดีหรือช่วยเหลือผู้อื่นวันละเล็กน้อย ข้อคิดเชิงแรงบันดาลใจคือก้าวเล็กๆแม้ไม่สะดุดตาในวันนี้แต่สะสมเป็นพลังยิ่งใหญ่ในอนาคตการลงมือทำทุกวันคือการสร้างชีวิตที่มั่นคงและเต็มไปด้วยคุณค่า สรุปใจความคือทุกความสำเร็จเริ่มจากก้าวเล็กๆการทำสิ่งดีเล็กๆอย่างต่อเนื่องคือหลักฐานของความยิ่งใหญ่ทั้งในชีวิตการเริ่มทำวันนี้แม้เพียงเล็กน้อยคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงและความสุข ขอบคุณที่รับฟังธรรมดีๆค่ะ